สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันสวยๆ เติบครับพี่น้อง ออกหมายหาเลาะฝั่งสะแตดคือเก่าแล้วครับ ออกมากับพรานเต่าครับมื้อนี้ แต่ว่าพรานเต่าบ่ทันโผล่เข้ามาอยู่ อยู่ข้างนอกอยู่ มากับผากระบอกสั้นเฮาล่ะพี่น้อง เฮ็ดสีแล้วเรียบร้อยครับ สีลายพรางครับ เป็นลายพรางอะไรบุพี่น้อง ผากระบอกสั้น ลายพราง พอมันบ่เกลียด พอปลาบ่เกลียด เอาไม้ ต้นข้าวแปรลมครับนี่ น้ำบกหลายเติบแล้ว แต่ก็ลมแฮงแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ตะเว็นก็อยู่ทางนี้พอดีครับ หน่วยหนึ่งอยู่ในน้ำ หน่วยหนึ่งอยู่ทางฟ้า ติดตามมันครับพี่น้อง <laughs> พระเอกมาพอดีพี่น้องเอ้ย มา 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 ใช่ล่ะ โอ้ย โอ้ บางหันเพิ่นว่าอยู่ข้างนอกอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้โห มาพอดีครับ
สวัสดีครับ
มาทันฮอดเนาะ
ขาด
นี่หยัง
ยางขาด
เชือกขาด เชือกขาดคือยางขาด
เชือก เชือก
โอ้ ยิงแล้วสม เชือกขาด
ยิงแล้ว
เอา ใส่ปลา
มันออกซ้าย
บ่ถืก
บ่ถืกซ้ำ
ปลาหยังล่ะ
ปลาโด
โอ้
6 โลได้
อื้อ ตะนายสัตว์แต่ยุ่งเลยเลย
ปากทางดี
บ่ อย่าหักออก อย่าหักออก ให้มันมืดข้างหลังนี่สิ โอ้ เหลือใจเลยพี่น้อง
ไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
เชือกขาดซื่อ เดี๋ยวขออนุญาตมัดยางก่อนพี่น้องจักแป๊บ ป๊าด ยิงปลาโด 6 โล ยางขาดเลย มาพี่น้องบัด ย้ายหมายครับ หลังจากมัดยางให้พรานเต่าเรียบร้อยแล้วครับ หมายนั้นบ่เฝ้าเลยพี่น้อง ออกหมายใหม่เลย หมายเลิงน้อยๆ ครับนี่ หมุนมาโซตายว่าหั่น พรานเต่าก็อยู่ใกล้แล้ว อยู่สูงๆ เห็นบ่บุ เห็นบ่ พูน อยู่สูงๆ เทิงๆ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่บุ มันบังร่มไม้ เสียเขียวๆ เลิงน้อยๆ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง จะมีตัวบ่ หาหม่องหลบลม เว้าง่ายๆ มันลมแฮงโพด กลางแท้ๆ นี่เป็นเลิงน้อยๆ ครับ เดี๋ยวลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้อง สิเป็นปลาค่อที่เหลียวเบิ่ง คันมี ปลาโดมันสิเข้ามาบ่ น้ำตื้นๆ ติ สองตัว สองสามตัวพี่น้องเอ้ย ปลาก็ได้ จักสิยิงตัวใด ไปแล้วตัวนั้น หันแต่หลังให้เนาะ โอ้ย เป็นตาหลุดแท้ โอ้ย หลุดซะเนาะ ของดี ของดีจังวะเนี่ย โอ้ย โอ้ เอ้ย บ่ จังใดอีกล่ะ โอ้โห ของง่าไม้พี่น้อง เกี่ยวกับง่าไม้แล้วมัน โย่ เอ้ย หนึ่งแต้มครับ ไปขออนุญาตปลดก่อน มาพี่น้อง ออกมาแล้วครับ ไม้นั่นยิงแต้มเดียวออกมาเลย เฝ้าไม้นี่ลองมึง พรานเต่าก็ออกมาแล้วนั่งอยู่ข้างนอกอยู่ไหนบุ รอรถเร็ว เดี๋ยวเบิ่งไม้นี่ซ้ำคำพี่น้อง เพื่อมีเด็ดสัตว์จักตัว เป็นเฟื่อยครับ มันจะเห็ดหมองแล้ว ไปครับพี่น้อง เอาปลาขึ้นมาแล้วครับ แบตเบิดพี่น้องเอ้ยว่างหันว่างยิงปลาแล้วนะ นี่ครับโตปลา ได้สองแต้มครับมีแต่ปลาช่อน ตัวที่แรกกัน เดี๋ยวสิออกไปหาพรานเต่ากันพี่น้อง พรานเต่าออกไปนี่จากตั้งแต่ ถึงแล้วตั้งแต่พูดอ่ะ จักไปอยู่เกียร์ไหน สิไปด่าจักบาทอยู่ ไปพ้อกับพรานเต่าเลยพี่น้อง โอ้ยแบตเบิดพี่น้องเอ้ยไปจะพากก่อน ไปครับพี่น้องมาฮอดแล้ว ใส่ล่ะ พี่โอ้ยมาลัดถ่ายอยู่ รถ ทางออกอีกพี่น้องเอ้ยได้จักตัว
สอง
เอียงล่ะปลาคอโอ้ยปลาโด
ดู
ไม่ เด็กปลาโดสอง ปลา ตัวละ3 โลหรอวะ ตัวนี้มันตายจ้ะ
ว่าตาย หัวยิงได้บ่หันเนาะ
พี่ นี่สิ
นี่ดิ บางเอาพอดี
โอ้ มือเศร้ามันยิงปืนขาดยางขาด โอ้จะ
ติด
โอ้
ติดเขาแก้มก็หนาขาโอ้เสียบยาวๆ
ปลาโดล้วนๆเลยพี่น้องเอ้ย พะโยมเดี๋ยวจะคอครับมือนี้ เดี๋ยวไปเอาสั่งมาสั่งก่อนจักบาทก่อนพี่น้อง โอ้ พระเอกฟาดแต่ปลาโดเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ฮะ สั่งปลาค่อนำคือกันแล้ววะ เอา สั่ง เนี่ย คือว่าสั่งรวมกันโลด เออ ว่าทีละตัวบ่ได้
ทีละตัว
เบิ่งพี่น้อง ปลาโดครับ ไอ้ตัวใด ตัวสด
ตัวสด
ตัวสดสด
2 กิโล 6
ใส่ เอาตัวนี้ 2 6
ตัวนี้ 2 6
ตัวใดใหญ่กว่ากันเนาะ สองตัวนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับ ลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้อง ตัวใดใหญ่ ตัวใดหนักกว่ากัน เออ ตัวนี้ทรงเป็นทรงสีใหญ่กว่าตัวนั้น
2 7
ฮะ
หนักกว่าขีดหนึ่ง
2 7
เออ 2 7
โอ้ ลื่นกันขีดหนึ่ง อ้าว คือตัวบักใหญ่ในวันที่ 3 ในวันที่
อันนี้มันแห้งเลย
เอาสั่งปลาค่อให้นำแหน่นี่ สั่งรวมรถ ตัวนั้นกิโลกว่าอยู่แล้วล่ะ คิดว่า ตัวใหญ่ตัวยิ่งมาหันนี่พี่น้องเอ้ย แบตเบิดเนาะ โอ้ย แบตมันอยู่นี่ทำไม
2 กิโล 1 ขีด
2 กิโลขีดหนึ่ง เอา แสดงว่าตัวนี้โลกว่าอีหลีตัวนี้ ตัวน้อยประมาณ เอา ลองเอาตัวน้อยออกมึง อยากดูคือกันเหรอวะ ตัวนี้มันติดไม้อีกต่างหากพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลงเอาหน่อยหนึ่งครับ ฮอดบ่ได้ถ่ายแล้ว ถ่ายจังได๋แล้ว แบตเบิดพี่น้องเอ้ย แบตก็อยู่เทิงอันนั้นพุ้น ตัวน้อยออก เอา โอ้ สั่งปากมาเลยแหละ
สั่งปากว่า
เท่าไหร่
2 กิโล 5
โอ้ย
เอ้ย กิโล 5 ขีด
โอ้ย ก็วางซั่น
2 กิโล 5 กิโล 5 ขีด
เออ โล 5 โล 5 พี่น้อง
โล 5 โอ้ โล 5
2 กิโล 5 โอ้ มันคักโพด
กิโล 5
มาหันรวม สั่งรวมได้เท่าไหร่ก็มาหัน เออ เอาตัวน้อย สั่งรถ สั่งรถ จะขีด สั่งคักสั่งไง
8 ขีด
8 ขีด
โอ้ ตัวน้อยขึ้นหนักแท้
2 5 2 5 เอ้ย โล 5 กับ 8 เป็น 2 กิโล 2 แม่นบ่
นั่นแหละ
ที่เขาสั่งรวมตอนที่แล้ว โอ้ ลืม เอ้ย
ตัวน้อยขึ้นหนักแท้
2 2 2 3 8 กับ 5 8 กับโล 5 แม่น ไป พี่น้อง ค่ำแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อรุ่นเขาจังว่ากันใหม่ เท่านั้นตัวเนาะ พรานเต่า ปุ่น เบิ่งใส่แว่นตา เอาแว่นตาใส่ฮอดงอนพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ แม่น้ำลำสะแตด เบิ่งค่ำแล้วครับปุ่น ตะเว็นอยู่ต่ำๆเลยมื้อนี้ โอ้ มื้อนี้ค่ำกว่าทุกมื้อเลย ค่ำกว่าทุกมื้อครับ ไปพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเข้าบ้านครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่